เอาละครับในวิดีโอตอนนี้นะครับผมนะฮะเราก็จะมานะครับผม พูดถึงนะฮะเรื่องของการนะฮะทำ verify นะครับ account Skrill ของเรานะครับ เพื่อจะให้นะครับผม การทำรายการทุกอย่างเนี่ยนะครับเป็น no limit นะครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เพื่อนนะครับได้ทำการฝากเงินนะฮะเข้าไปใน Skrill เนี่ยนะฮะครั้งแรกนะครับผมปุ๊บมันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมาตรงนี้นะฮะให้เราทำการ verify your account นะครับผม นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองกดไปดูนะครับล็อกอินเข้ามาในบัญชีของเพื่อนก่อนนะฮะ อ่าโอเคนะครับส่วนนี้นะครับเขาก็จะแจ้งให้เรานะครับว่านะครับเอ่อตอนนี้นะครับผมนะฮะเขาจะเอ่อขอข้อมูลเอ่อขอเอกสารเราสองตัวนะครับผมก็คือ ไอ ดี card นะครับผมก็คือบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็หรือนะครับใบขับขี่ก็ได้นะครับผมให้เราทำการสแกนนะครับมานะครับผม อ่า ให้เพื่อนครับกด continue ไปเลยครับ อ่านะครับผมเอกสารนะครับผมบัตรประชาชนเนี่ยนะครับเราต้องใช้หน้าหลังนะฮะคือตรงนี้เป็นเป็นขั้นตอนที่เอ่อ จำเป็นไหมก็ถือว่าจำเป็นนะครับผมเพราะว่าเราจะได้เต็ม limit นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสเท่าไหร่ก็ไม่ต้องทำก็ได้แต่ผมแนะนำให้ทำนะนะครับผมมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมนะจากนั้นก็ start verification นะครับ อ่านะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้เรานะครับผมนะครับก็ตอนนี้เขาจะมีช้อยให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับคือเราจะเอาพาสปอร์ตไหมนะครับอันนี้คือเอกสารที่หนึ่งนะหรือจะเอา ไอ ดี card บัตรประชาชนนะครับหรือจะเอา ใบขับขี่ก็ได้นะครับผมนะผมเลือกเป็นบัตรประชาชนแล้วกันนะครับปึ๊บ อ่าตรงนี้นะครับเขาก็จะ ให้เราสแกนให้เรา ไฟล์ลงไปนะครับเป็นไฟล์ ด้านหน้าก่อนนะครับเขารับไฟล์ JPEG นะครับ พี เอ็น จี นะครับผมไฟล์รูปนะครับผมเพื่อนก็เลือกชุดไฟล์นะครับก็คือบัตรประชาชนด้านหน้านั่นเองนะครับผมบัตรประชาชนด้านหน้านะครับแล้วก็ อัปโหลดลงไปนะครับ โอเคครับเขาก็จะแสดง พรีวิวมาให้ดูนะครับผมนะฮะจากนั้นเรากด continue ครับ อ่าต่อไปก็เป็นด้านหลังนะครับผมด้านหลังนะครับ โอเคครับจากนั้นก็กด confirm ครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับผม เขากำลัง ตรวจสอบนะครับประเมินอะไรก็ว่าไปนะครับผม นะครับพอมาเด้งมาหน้านี้ปุ๊บนะฮะเขาก็จะบอกว่าโอเคอ่า document received นะครับก็คือเขาได้รับเอกสารแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้ายมาหน้า overview นิดนึงนะครับ นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ log out ไปก่อนนะครับ log out ออกจากระบบไปก่อนนะครับ แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับผมอาจจะรอสักสิบนาทีก็ได้ครับผมสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้แล้วกลับเข้ามาใหม่ นะครับพอกลับเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ setting นะครับผมมาเช็คดูหน่อย นะครับ แล้วก็มาตรง limit and verification นะครับผม อ่าเห็นไหมครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการ ส่งเอกสารนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็นะครับจะได้เป็น no limit แล้วนะครับผมบัญชีเราก็จะเป็นบัญชีที่ verify แล้วนะครับ คือสามารถที่จะ โอนเงินนะครับ no limit นะครับผม withdraw ก็ no limit นะฮะอ่านะครับ แต่ว่าอ่าแล้วก็นะครับผมแล้วก็ ที่แหลมๆขึ้นมาเลยนะครับ ก็สำหรับเครดิตบัตรเดบิตเครดิตของเรานะครับผมนะครับ จากตอนแรกเนี่ยนะครับแค่พันกว่าเหรียญนะฮะตอนนี้นะครับก็ขึ้นมา สองหมื่นนะฮะหกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบสองดอลลาร์นะครับ สองหมื่นกว่าเหรียญนะครับต่อเดือนนะครับพอ สามสิบ วันนะครับโอ้ผมคิดว่าตรงนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการที่เราจะ เอาในการฝากเข้าในการดึงมาฝากเข้า Skrill นะอ่าโทษทีครับผม IQ Option นะครับผม คือผมก็แนะนำหน่อยนะว่าไม่ควรที่เราไม่ควรที่จะ ฝากเงินเข้าไปเทรดเกินหมื่นเหรียญนะฮะก็เอาแค่หมื่นเหรียญสูงสุดเนี่ยหมื่นเหรียญก็พอนะครับผมนะครับแล้วเราก็ทำเงินเอานะครับผม ก็เสร็จสิ้นครับผมสำหรับการ verify นะครับ ยืนยันตัวตนนะครับกับทาง Skrill นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ